ถอฐานเข้ามาลอง ถอฐาน ไว้เป็นฐานรอง
ที่จังล่าง
ใช่ ทอนางมณโฑหน้าขาว นางมณโฑงามไหมลูก
นั่งกำลัง
นางมณโฑแต่งกายชุดไทย สวมชฎาด้วยเห็นไหม ทอผู้เฒ่า
แล้วก็
ทอผู้เฒ่าเดินหลังโก่งเดินไม่ตรง
มา ว่า ว่า ว่า
นอเนน
นั
นอเนนบิณฑบาตจำศีล อยู่ที่วัด
รัก รัก
ดอเด็ก ดอเด็กต้องขยัน ไม่ขี้เกียจนี่ดอเด็กกินไอติมอยู่แล้วกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ด้วย ต่อเต่า ต่อเต่ามีกระดองแข็งเห็นไหม ทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ได้ด้วย ถอถุงไว้ใส่ของไว้ใส่ของเล่นไงลูก ใช่ไหม เวลาโตฟูเก็บของเล่น เก็บใส่ถุงไหมคะ ทอทหาร ทอทหารต้องมีความอดทน ทอธง ทอธงประจำชาติ
ขอบคุณแม่
นอหนู นอหนูหน้าตาเป็นยังไงนะ มีหาง มีหู
หนู
บอใบไม้
อะไรหน
บอใบไม้
ู หนู
รู้จักใบไม้ไหมลูก บอใบไม้ร่วงจากต้นไม้ มากองอยู่ที่พื้น
อาบุง
ปอปลา
อาบา
ปอปลา น่ารัก ปอปลาตากลม ตัวฟูชอบกินปลาด้วยไม่ใช่หรอ?